โอกาสได้ทำงานแบบนี้สักเท่าไหร่ค่ะ ก็ต้องขอบคุณทางไอคอนสยามค่ะ ที่ให้เกียรติชมกับน้องเกลค่ะ
ปกติชมเป็นนางนางสงกรานต์บ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยค่ะ
ตั้งแต่เข้าวงการมา
ก็จริงๆ ปกติถ้าเป็นงานอะไรที่เป็นลักษณะใส่ชุดไทยอะไรเงี้ยค่ะจะจะน้อยมาก เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าก็ ก็ ทราบมาว่าไอคอนสยามนี่เวลาเขาทำนางสงกรานต์เขาทำถึงตลอดนะคะ แล้วก็ ก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ เพราะว่า เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายก็เป็นระดับอาจารย์เนาะมาทำให้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เครื่องประดับก็สะพรึง ประเมินประเมินประเมินมูลค่าไม่ได้
อ่า เพราะว่าเห็นว่ามูลค่าร้อยยี่สิบห้าล้านใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นของส่วนตัวนะคะของของทางคุณโจ๊กอะค่ะ ซึ่งก็เป็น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 นักสะสม ซึ่งก็ ก็พอจะทราบมาว่าก็เป็นเป็นเหมือนของเจ้านายเป็นอะไรเงี้ยมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนใส่เป็นไงบ้างเหมือนแบบ หลายๆคนแบบรู้สึกว่าเป็นนางพญาเลยมันรู้สึกอย่างนั้นเลยไหมนางพญาประทับร่าง
อ๋อ ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นเกียรติมากกว่าค่ะ เป็นเกียรติมากกว่า เพราะว่าก็ ก็น่าจะเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นของบุคคลสำคัญของนะเจ้านงเจ้านายมาก่อนค่ะ
วันนี้พิเศษก็คือมีน้องเกลมาร่วมด้วยเป็นไงคะวันนี้น้องเกลสงกรานต์น้อยนางสงกรานต์
นางสงกรานต์
น้องสนุก
น้อย
น้อย
ไหมคะ วันนี้น้องสนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ
อ่า
แต่แกก็ยังไม่ตอนนี้กินเลยนะ
อ๋อ
โอเคค่ะ น้องสนุกได้ขึ้นเสลี่ยงใช่ไหมคะ สนุก
อย่างรอบนี้
กลัวไหมตอนขึ้นเสลี่ยง
ก็ไม่ไม่ได้กลัวหรอกค่ะ เพราะว่าก็ก็ไว้ใจไว้ใจ ทีมงานทุกๆคนค่ะ
อย่างอย่างรอบนี้บรีฟน้องยังไงบ้างครับ
ร้องไห้
ก็แค่บอกเขาว่าเดี๋ยวขึ้นกับแม่
อ่า
บอกว่าแค่ขึ้นกับแม่แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแม่จับอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วจริงๆตัวชมตื่นเต้นไหมแบบพอเขายกขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ
จริงๆเมื่อกี้เราเราซ้อมกันข้างบนก่อนแล้วรอบหนึ่งก็ให้ให้ให้ทราบจังหวะกันอ่ะ
เกียวก็เสิร์ฟโบกไม้โบกมือยกมือไหว้
โบกไม้โบกมือยกมือไหว้
เป็นนางสงกรานต์ที่แบบว่าอ่อนช้อยงดงาม
เซิ งเซิง ค่ะ
เพลงมาแล้วเต้นเลย
เห็นว่าร้องเพลงสงกรานต์ด้วยร้องด้วยปะคะ
น้องคะ ฟ้าใหม่
เออ
ฟ้ามายังไงลูก
ฟ้าใหม่นะนะยะยะเออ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 
เออเออ เออ
น้องได้ยินเสียงเพลงข้างนอกไหม
ชอบมาก
เออได้ยินไหม โอเค
และพี่ลิงล่ะ
พี่ลิงไปไหนล่ะ
ให้ energy
ติดใจพี่ลิงติดใจพี่ลิง
เออ
อ่าถ้าถือไมค์ต้องร้องเพลงค่ะ
ว่าไงนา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 อากานานา เป็นคน วัน
อันเหน็บด้วยเหน็บด้วยเออ ล่ะ ตุ๊กตาสาว
อ่ะคุณแม่คุณแม่เหน็บให้มา
อ่าเก่งมาก
ไม่รู้ด้วยว่าต้องแบบ
เออแต่เหมือนวันนี้ energy ของน้องก็คือไม่ drop เลย ก็คือ enjoy
เรียกว่าเพิ่งเพิ่งจะมาตอนหลังดีกว่า
อ่า
ค่ะ ก็ให้นอนมาให้นอนมาเต็มที่ค่ะ แต่ว่าเขาก็จะมาพีคสุดๆตอนตอนเจอพี่ลิงใช่ไหมคะตอนจะเลิกอยู่แล้วแล้วพี่ลิงพี่ลิงขึ้นเวทีมาใช่ไหมคะน้องเต้นกับพี่ลิงใช่ไหมคะ
เพราะว่าเต้นใหญ่เลยตอนอยู่บนเวที สนุกไหมคะตอนอยู่บนเวที
ชอบไหมลูก
แล้วพี่ยิงอยู่ไหน
พี่ลิงอยู่ไหนแม่ว่าพี่ลิงน่าจะไปถอดชุดแล้วค่ะเพราะว่าพี่ลิงน่าจะร้อน ถ้าพี่เขาถอดชุดน้องจำพี่เขาได้ไหมคะ
อ่ะพี่ชมวันนี้ก็เป็นวันดีที่รดรดน้ำดำหัว
เมื่อเช้า
เอ่อพ่อน็อตเมื่อเช้า วันสงกรานต์บรรยากาศเป็นยังไง
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
บ้างคะพี่ชม
อยากไปเที่ยวเขาแก่
จริง อย่าไปซื้อรองเท้าแตะเดี๋ยวคุณแม่พาไปค่ะ
อยากไปเที่ยวแล้วอ่ะ
จะไป
จริงๆถ่ายกันตั้งแต่ถ่ายไว้เมื่อวานค่ะ
จ้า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 
ก็เป็นก็ทำเป็นประจำอาจจะตรงวันบ้างไม่ตรงวันบ้างแล้วแต่ค่ะ
เพราะว่าเห็นคุณแม่อวยพรคุณพ่อหลายๆคนก็แอบแซว ว่าแบบว่าสุขภาพแข็งแรงนะหาเงินให้เมียใช้เยอะๆไม่น่าจะใช่คำอวยพรหลายๆคนก็แซวอะค่ะ
ใช่ <laughs> ก็จะได้สุขภาพแข็งแรงก็จะได้มีแรงทำเขาเป็นคนชอบทำงาน
อ่า
อ่าเขาเป็นคนชอบทำงานค่ะเราก็รู้ว่าเขาชอบทำงานก็เลยให้ทำงานเยอะๆเยอะๆตังค์ได้เยอะ
เออซึ่ง คุณสา ซึ่งคุณสามีก็บอกว่าเออก็แบบ
ป่า
ๆค่ะ <laughs> ค่ะ
ได้เลย
อ่า
เออ
อย่างนี้ต้องทำอย่างนี้อ่าเนี่ย
ต้องถือต้องถือต้องถือ
เออเก่งมาก อะไรก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นในช่วงปีใหม่ไทย
อันนี้เรา เป็นบรรยากาศอ่า
เราก็รดน้ำอะไรกัน
ก็ทุกปีค่ะ
อุ้ยพี่ลิงพี่ลิง
อ่าทุกปีก็ สงกรานต์หรือว่าวันเกิดใครหรือว่าวันพ่อวันแม่ค่ะก็จะ ก็จะพยายามเก็บให้ครบค่ะ
เพราะส่วนหนึ่งเราปลูกฝังเขาไปด้วยหรือเปล่าคะเรื่องประเพณีเรื่องวัฒนธรรมไทยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะ ชมมาไม่เท่าไหร่แต่ป้าเจี๊ยบอะเขาชอบเขาชอบเตรียมอะไรไว้ให้อ่าบางทีเราก็มีหลงลืมบ้างแต่ว่าเขาอ่ะจะไม่เคยลืมเขาก็เขาก็จะเตรียมอย่างบางทีวันเกิดสามีเราเราก็ลืมหมายถึงว่าลืมว่าเออต้องเตรียมอะไรเตรียมนู่นเตรียมนี่วันพ่ออะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะ pre-order ไว้ตลอดใช่ อ่าร้านพังแล้วลูก
ทำงานละ
เพราะว่า น้ำ
เอาแล้วเอาแล้ว
น้ำมาแล้ว
อ่า
อะไรก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นในช่วงปีใหม่ไทย
เป็นบรรยากาศอ่า
เราก็รดน้ำอะไรกัน
ก็ทุกปีค่ะอ่าทุกปีก็
อุ้ยพี่ลิงพี่ลิงเพราะส่วนหนึ่งเราปลูกฝังเขาไปด้วยหรือเปล่าคะเรื่องประเพณีเรื่องวัฒนธรรมไทยอะไรอย่างเงี้ย
สงกรานต์หรือว่าวันเกิดใครหรือว่าวันพ่อวันแม่ค่ะก็จะ ก็จะพยายามเก็บให้ครบค่ะจริงๆอ่ะ ชมมาไม่เท่าไหร่แต่ป้าเจี๊ยบอะเขาชอบเขาชอบเตรียมอะไรไว้ให้อ่าบางทีเราก็มีหลงลืมบ้างแต่ว่าเขาอ่ะจะไม่เคยลืมเขาก็เขาก็จะเตรียมอย่างบางทีวันเกิดสามีเราเราก็ลืมหมายถึงว่าลืมว่าเออต้องเตรียมอะไรเตรียมนู่นเตรียมนี่วันพ่ออะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะ pre-order ไว้ตลอดใช่ อ่าร้านพังแล้วลูกเอาแล้วเอาแล้ว
ทำงานละ
มาแล้ว
อ่า
นะ
แล้วสงกรานต์ปีนี้บ้านเราไปไหนยังไงคะแม่
เดี๋ยวไปเซี่ยงไฮ้ค่ะไปพรุ่งนี้ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นทริปที่วางมาแผนมานานยังคะแม่
ก็ไม่ได้นานมากจริงๆตอนแรกจะไปที่อื่นแต่ว่าก็มีการเปลี่ยนอะไรกันทันหันนิดหน่อย
อ่า
ทริปนี้ไปกันหลายวันไหมคะ
ก็สัปดาห์หนึ่งค่ะสัปดาห์หนึ่งเดือนเดิน
ไปน้องๆไปที่นั่น
ใช่
เตรียมตัวเตรียมตัวเลย
ก็เด็กก็หยุดเด็กก็หยุดเรียนด้วยคุณน็อตก็หยุดงานด้วย
ถามที่แฟนคลับถามที่แฟนคลับ ถามที่แฟนคลับ
โดดในโดด
เอออะไร
เออแล้วอยู่บ้านนี่ยิงกันทั้งวันไหมแม่เนี่ย
เล่นเล่นทุกวันไหม
เราซื้อตลอดปืนฉีดน้ำ
อ่า
คือเข้าเซเว่นเข้าอะไรไม่ได้ต้องซื้อซื้อปืนฉีดน้ำตลอดใช่
เห็นไม่ได้
แสดงว่าต่อให้ไม่สงกรานต์ แสดงว่าต่อให้ไม่สงกรานต์ก็เล่นบ้านหรือเปล่าคะ
ก็จะบิ้วเขาเป็นพิเศษแค่ช่วงสงกรานต์นะแต่ว่าบางทีพอเขาเห็นนะเขาก็จะอดไม่ได้อ่า
อ่ะแม่แม่ชมอวยพรปีใหม่ไทยสงกรานต์ให้กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ค่ะก็สำหรับแฟนๆชาวไทยทุกๆคนนะคะปีใหม่ไทยสงกรานต์ปีนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ใช้เวลากับครอบครัวนะคะอย่างเต็มที่มีความสุขกันทั่วหน้านะคะ ได้ชาร์จแบตกันเต็มๆหยุดยาวๆนะคะได้ชาร์จแบตกันเต็มๆก็ได้พักขอให้ได้พักผ่อนในแบบที่ได้พักผ่อนนะคะแล้วก็สนุกสนานกันพอประมาณเนาะก็ใครที่ต้องขับรถ กลับภูมิลำเนาหรือว่า ขับกลับมากรุงเทพก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยค่ะแล้วก็เริ่มต้นกลับมาทำงานเริ่มต้นปีใหม่กันก็ขอให้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ
พี่พี่ชมฝากเชิญชวนแฟนๆมาเที่ยว
อ๋อได้ค่ะ
ไอคอน
แล้วก็สำหรับใครที่อยู่กรุงเทพนะคะอาจจะไม่ได้ไปต่างประเทศหรือว่าไม่ได้เดินทางไปต่างจังหวัดนะคะยังไงก็ที่ไอคอนสยามนะคะก็ยังมีกิจกรรมสงกรานต์นะคะแบบจัดเต็มนะคะจนถึงวันที่สิบหกเลยยาวไปเลยนะคะทั้งสาดน้ำนะคะมาร่วมกันสืบสานประเพณีไทยนะคะก็ร้อนๆก็เข้ามาเดินในห้างหาอะไรอร่อยๆทานแล้วก็ใครที่มีครอบครัวก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำเต็มที่ ให้แม่ขายของหน่อยลูก
เออเออเดี๋ยวเก่ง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 
ค่ะ โอเค
อ่ะร้องน้องเกลร้องเพลงให้ฟังหน่อยลูก
น้องน้องน้องเกลร้องเพลงขอหนึ่งบทเพลงขอหนึ่งบทเพลง ไม่ร้อง
น้องเกลขา
หนึ่งบทเพลง
ร้องได้ไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวเอาไปเติมน้ำก่อนเอาไปเติมน้ำก่อน
เดี๋ยวไมค์เขาพังลูก
น้ำหมดแล้ว
น้ำหมดแล้ว น้ำหมดแล้ว
อ่า
อ่า มา
โอเคโอเครับใหม่หน่อยเร็ว
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
อ๋อหา
อ่ามาได้ไหมละ
หนึ่งสองสาม
อ่ะเริ่มเลยค่ะ พร้อมนะพร้อมนะ โอเคค่ะใหม่ การเรา ทำนองเพลงอะไร อ่า
วันใหม่หนึ่งรอบ
อ่ะอีกเพลงมีอีกเพลงด้วยมีอีกเพลงด้วยนี่
วันนี้อะไร
วันนี้ ใช่ไหมอ๋อ ใช่ไหม ไม่รู้
วันนี้อะไรคะ เอาเพลงชาติก็ได้เอาเพลงชาตินะ
ประเทศไทยรวมไม่ได้ค่ะชาไทย เป็นประชารัฐ
โอ้ เต้นดีกว่าเต้นดีกว่าสงกรานต์นี้ต้องเต้นยังไงลูก เพลงมาแล้วน้องเกลเพลงมาแล้วเต้นให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ไปหนึ่งท่อน
ไม่ใช่จะเราเป็นกับจะ วัน ไม่ใช่จะเราก็เรา ประเทศไทยรวมเป็นได้ชาติไทย
อ่ะเดี๋ยวแม่ยืนตรงเดี๋ยวแม่ยืนตรงเกลร้อง
จะเป็นคนละ
ทุกคนต้องยืนตรงทุกคนต้องยืนตรง
ประเทศไทยรวมเป็นได้ค่ะชาติไทย
อืม
เป็นประชารัฐประเทศของเราทำได้ที่ วัน
อ่ามีอีกไหมครับ จบแล้ว โอเค
มาถ่ายรูปกับคุณแม่